สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับผม ตอนนี้เรา
เราเอาวิวนี้เหรอ
เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเมย์เอาไมค์ก่อนโอเค
เรามานั่งคุยข้างนอกอากาศก็ดีดีนะครับผม เอฟ ซี
เมย์ก็เอาน้ำผลไม้เย็นๆมาแนบหูเพราะว่ามันจะได้เย็นหู
หลัง
หูจะได้ไม่ร้อน
หลังจากที่เราลงคลิปไปเมื่อวานอ่าคือเปิดพระพุทธรูปหินทรายเนาะไม่ใช่
หินทราย
ไม่ใช่หินอ่อนไม่ใช่หินอ่อนครับเป็นหินทราย
ใช่ใช่ หินทราย
ผมก็จำแต่ว่าเป็นหินครับแล้วก็จำผิดจริงๆแล้วเป็นหินทรายนะครับไม่ใช่หินอ่อนก็มี เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับเราด้วยแล้วก็บอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์งดงาม
ค่ะ
แล้วก็ดูแล้วก็ร่มเย็น
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วชื่อขององค์พระท่านนะคะชื่อเต็มชื่อเต็มมีชื่อว่าอะไรนะ
พระพุทธเมตตานะโมพุทธายะ
ใช่พอดีเมื่อวานได้พูดแต่ว่าชื่อเป็นพระพุทธเมตตาอย่างเดียวนะคะ
พุทธเมตตา ด้วยความที่ว่ารีบพูดไปนะผมแล้วก็ชื่อท่านก็นึกแต่ในใจว่าพระพุทธเมตตา
ค่ะ
คือตอนที่เราอยากจะค้นหาพระมาตั้งในพื้นที่เนี่ยเราก็ได้ปรึกษาแม่นกน้อย
ค่ะใช่
นะครับผมท่านให้ก็ให้คำปรึกษาว่าแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมตั้งนานแล้วตั้งแต่กลางๆปีที่แล้วนี่แหละไปปลายปีที่แล้ว
อ๋อก็เลยมีคนสงสัยนะคะว่าทำไมพระเนี่ยน่าจะมาตั้งนานแล้วจากคลิปที่ย้อนเหตุการณ์ไปปีที่แล้วนะคะแต่ทำไมถึงเพิ่งจะเอาคลิปมาลง
หนึ่งปี อืม
ด้วยสาเหตุอะไรนะ
ถ้าเรื่องแท่นเนี่ยผมว่า เอฟ ซี น่าจะเห็นเราทำแท่นตั้งแต่ <laughs> น่าจะเป็นสิ่งแรกที่เราทำ
ใช่ใช่
แท่นแท่นนี้คือสิ่งแรกที่เราทำถ้า เอฟ ซี จำแท่นได้นะให้ เอฟ ซี ระลึกเลยครับว่าตอนนั้นคือผมตั้งใจที่จะ หาพระมาตั้ง
ใช่เป็นพระที่แบบว่า
ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่ประจำพื้นที่นะคะ
เราไม่รู้ว่าอะไรยังไงในพื้นที่
บางคนก็ทายว่าเป็นทำศาลาหรือเปล่า
ตอนนั้นใช่บางคนก็บอกเอ๊ะหรือว่าจะเอาศาลามาตั้งให้นั่งใช่ไหม
จริงๆตอนแรกนะคะก็ว่าจะเอาศาลามาตั้งแต่จะเป็นศาลาทรงที่เหมือนกับว่ามีมีพระด้านในอะค่ะแต่ด้วยความว่าความที่ว่าพระท่านอะเป็นหินทรายแกะสลักที่สามารถอยู่แบบ outdoor ได้
อืม
เราก็เลยยกเลิกการทำศาลามาเพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะเหมือนท่านจะประกายกับแสงแดดมากกว่าหรือเปล่าตอนนั้นที่เราคิดไง
ใช่เพราะว่า
อืม
พระพุทธรูปแกะสลักหินสามารถอยู่ข้างนอกได้
ค่ะ
เราก็จะได้ไม่ต้องทำศาลาครอบเราก็เลยเลือกเป็นเป็นหินด้วย
อืม ทีนี้เหมือนกับว่า
เวลาผ่านมาล่วงนาน
ใช่ คือเอาจริงๆอ่ะตั้งใจที่จะทำฐานให้ท่านน่ะดูดีกว่านี้เนาะ
อืม
ปูกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แต่ก็ตอนนั้นน่ะยังคิดไม่ออกว่าพื้นที่ layout ของพื้นที่อะมันจะเป็นประมาณไหนอันนั้นอะคือเรายังคิดไม่ออกเพราะว่า
ใช่
พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะแล้วตอนนั้นน่ะเราก็ได้จ้างเขาเรียกว่า landscape อะมาเขียนแบบให้ซึ่งวันนั้นน่ะมีคนมาดูแล้วก็เขาก็ส่งแบบมาให้เมย์กับพี่หนิงเรานะคะ แต่ด้วยความที่ว่าแบบเนี่ย เราก็ยังแบบ เราก็ยังไม่รู้เนาะว่าพื้นที่มันจะออกมาเป็นแบบไหนจริงๆแล้วอ่ะเราก็เลยเหมือนกับว่า
อืม
ทำในจุดเล็กๆน้อยๆทำไปทีละจุดก่อน
ใช่ใช่
ก็เลยยังไม่ แน่ชัดว่า จะทำเอ่อองค์พระเนี่ยตรงไหนแน่นอนใช่
ใช่ ตอนนั้นมีพื้นที่เสร็จ ผมก็คิดว่า แรกสุดของพื้นที่เนี่ย ผมอยากจะมีอะไรที่เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจก่อน เป็นสิ่งแรก แล้วค่อยทำอย่างอื่นต่อ ตอนนั้นก็เลยทำฐานพระ แล้วก็ มีพระมาตั้งแต่ว่าเรื่องตำแหน่งต่างๆ
เพราะว่าการ
ตอนนั้นเรายังไม่ไม่ชัวร์
เพราะว่าการมีพระมาตั้งก็ต้องมีพิธีการเบิกเนตรแล้วก็พิธีอีกหลายอย่างนะ
อืม
ซึ่งในการทำแบบจริงจังตรงนั้นนะคะก็คือ อยากจะทำให้มันเหมือนกับตำแหน่งให้แน่ชัดก่อนก็เลยยังไม่ได้ทำกันมาแล้วก็ก็เลยยังไม่ได้เปิดเผยเรื่อง
อืม เอ่อพอ พอผ่านมาปุ๊บ เราก็กะว่าตรงพระเนี่ยอย่าเพิ่งถ่าย ขอให้แบบว่าเหมือนกับว่า อ่ามีอะไรแน่ชัดก่อนดีกว่า
ใช่ใช่
แล้วค่อยถ่ายแต่พอหลังๆมาปุ๊บมือก็ไปโดนบ้าง ถ่ายไปเอาเดินไป โดยเฉพาะเวลาถ่ายเอ่อเดินไป
ที่ครัวที่สวนอะไรอย่างเงี้ย
ทำที่ครัวทำสวนอะไรประมาณเนี้ย จนมี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามา บางคนถาม
ถาม
บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาใน ไลน์ ถามว่า เอ๊ะ พระตรงนี้เนี่ย มีความเป็นมายังไงอะไรเงี้ย เราก็เลี่ยงเลี่ยงที่จะตอบ เพราะว่ากะว่าจะทำคลิปทีเดียวเลย
ใช่เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระก็เลยคิดว่า
จนท้ายที่สุด
คงจะต้องเป็นจริงเป็นจังเนาะเวลาอธิบายเรื่องของท่านอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ก็ไม่มีเวลาที่จะมาพูดนะครับ ทำไมน้องหมามา
ทีนี้นะคะอ่าแม่นกน้อยเนี่ยก็ส่งข้อความมา
พร้อมบทสวด
ใช่เล่าเรื่องบทสวดเพราะอาจจะเห็นพี่เน่ง สวด
ลงคลิปเมื่อวาน
แต่ว่านะโมตัสสะใช่ไหม ใช่ใช่คือ คือเมื่อวานก็สวดแต่นะโมตัสสะแล้วก็ตั้งจิต ตั้งจิตอย่างเดียวนะคะแม่นกน้อยอ่ะป้านกอ่ะก็เลยส่งข้อความมาว่าเออมีบทสวดอยู่นะที่แม่น่ะได้ไปปรึกษากับพระท่านแล้ว
อืม
ซึ่งก็แม่นกนะคะก็ ป้านกน้อยพิษณุโลกเนี่ยก็ส่งบทสวด มาให้ แล้วนะคะซึ่งเมย์กับพี่เหน่ง ฟังแล้วแล้วก็สวดตามแล้วก็รู้สึกชอบอยู่นะคะ
อืม ก็บทสวดที่แม่นกส่งมานะครับผม ก็เป็นคำกล่าวว่า พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ ประสิทธิลาภาภวันตุเต สาธุ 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 พระพุทธเมตตานะโมพุทธายะ ประสิทธิลาภาพระวันตุเต สาธุสาธุ มีความเมตตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครอง มีความสุข มีโชค มีลาภ พ้นโรคภัยทั้งปวงเทิน
สาธุ
สาธุนะครับก็เป็น
แต่ก็จะไปเรียบเรียงอีกรอบหนึ่งนะคะ ลงป้ายหินอ่อน พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะประสิทธิลาภาภวันตุเต พระพุทธเมตตานะโมพุทธายะประสิทธิลาภา ประสิทธิลาภาภวันตุเต มีความเมตตา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีความสุข มีโชค มีลาภ พ้นโรคภัยทั้งปวงเถิด
สาธุ ขอบคุณแม่นกน้อยนะครับผม
อืม ได้บทสวดแล้วเรา มา วิ่งไวมาก